ตัวขับเดินลงมาที่คนที่เขานั่งอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างหลังอะนะ
อ่าข้างหลังนั้นเดินลงมาไหม
เขาบอกว่าคนหลังมองไม่เห็น
นั่งปูเสือ อ่ามองไม่เห็นปูเสือมันต้องอุตส่าห์ดูเด็กเลย มีน้ำใจ ผมว่าเอออะไรวะเด็กคนนี้
อืม
เออมีน้ำใจอย่างนี้นะไปวิ่งจะมาไหมก็ยืนรอบวนๆมันมันดีกว่าเนี่ยจะมีคนเรื่องของเขาใช่ไหม
อืม ฮะ
ไอ้นี่ก็มีน้ำใจกินข้าว
ฮะ อืมอยากให้คนหลังได้เห็นด้วย
ใช่ใช่ครับอยากเฒ่าแก่จะเห็น
อืม อืม
บางคนตายดีไม่เห็นนะเห็นแค่ลายๆอย่างเดียว
อืม เพราะว่าเป็นแต่คนแก่ไปดู
ใช่ ครับครับ
อ๋อคนวัยรุ่นก็มี <laughs> หนุ่มสาวก็มีเออมีหลายหลายเพศหลายไหม
แต่น้อยแต่น้อยจะน้อย
เออจะน้อยนะ
จะน้อย จะเป็นหกสิบห้าสิบไปเยอะ
อืม อย่างลุงก็แปดสิบเนาะ
แปดสิบ ไม่เคยบอกไม่เคยขนาดแบบนี้
ฮะ
ไปเที่ยวดนตรีมาก็ไม่เคยติด
อืม ขับรถไปกับปู่เงินเนี่ย จะทำตอนนี้ทำสถิติมาเจ็ดเวทีละ เจ็ดเวทีละเออไปกันสองคนเนี่ย
ครับ ครับ
ไกลสุดคือชลบุรี
ครับ
สุดยอดมากอืมถ้าไปภูเก็ตเนี่ยถ้ามีโอกาสไปไหม ถ้าน้องไปภูเก็ตเนี่ย
ก็น่าจะไปก็ผมผมอยู่ภูเก็ตนี้แหละ
โอ้
ไปพักได้สบายเลยไปนอนได้สบายเลย
นอนได้สบาย
ครับครับ
อ่า
ครับ
อ่ะอ่ะขอบคุณครับผม
ครับครับ
อ๋อนี่นี่คือชมพู่ที่ลุงปลูกไว้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อ๋อลงไปดูชมพู่หน่อย นี่
ทำลูกใหญ่ลงลงลงเก็บกินนะครับ
อ๋อ
พักนะเจอลูกใหญ่เก็บกินได้เลย
อ๋อ นี่คือป๊อดหนักเลยเนี่ย หนักเลยห่อต้องห่อไว้อย่างนี้เนาะ
รอเพื่อแม่
โอ้เนี่ยฮะ
แม่มันลงมาก
มาโอ้ไม่ไปลุงลุงขายไม่ดี เดี๋ยวลงมาไม่ได้
ก็เลยนั่งอยู่ทำ กินลูกที่ลูกใหญ่ๆดึงมาเลยดึงมาเลย
โอ้นี่ฮะ สวนชมพู่ลุงสะอิ่งนะฮะ เออ ต้องห่ออย่างนี้นะทุกคนกันแมลง ไม่ นี่ฮะ เป็นต้นอย่างนี้นะป้าด นี่ฮะ เออ แต่ อ๋อ
ลูกทำลูกใหญ่ ทำใหญ่ดึงมาเลย
ขอบคำลูกใหญ่ดึงมาเลยนะ
ทำดึงมาเลยดึงมาเลย
เอามาชิมเลยนะ อ๋อ นี่ครับทุกคนครับ สดๆจากต้นฮะเมื่อวานเนี่ยลุงคัดไป สี่ห้าถุงนะฮะ โอ้ยังไม่สุกดี นี่ฮะทุกคนครับ โอ้โห นี่ฮะโอ้โห กินได้เลยนะ
อยากกินเลยกินเลย
อืม
ไม่ได้ไหมครับ ไม่ได้ไหม ไม่ได้
อร่อย
เป็นไงบ้าง รสชาติ
อะไรไม่สุกดีเอา
เก็บเก็บ
แต่เมื่อวานเนี่ยสุกเปรี้ยวๆหวานๆเมื่อวานหวาน
แต่แต่แต่ผม
ๆอือหือ
ฮะ มาเอาไอ้นนท์ เอาเอา เดี๋ยวนี้เวลาวิ่งไปยางก่อนไปทำรถมา เอาละ เก็บครับเก็บได้
ไม่เป็นไร ไว้มันสุก โอ้โหอร่อยมากครับลุง
อะไรมากนะ
ห่อ นี่ครับทุกคนสดๆจากต้นเลยครับ
อืม
ปิดมาเมื่อกี้
อืม เป็นไงบ้าง เอา เดี๋ยวเขาเอาไง ผมต้องไปบ้านกันมั้ง เดี๋ยวให้ปัญหาเราก็ได้รีบไปมา
ไม่ไม่รีบฮะ
อ่าไม่ไป ไปมาเลย นั่ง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  มันเดี๋ยวไปหาเล็มๆได้นะจะจะจะเอากินอ่ะ
ครับผม
เล็มๆได้ หาเล็มได้ ลองทำไปเรื่อยนะ
อืม ลูกใหญ่ๆก็ถือว่าสุกแล้ว
ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำเองหรอก กับคนงานที่ที่เขาเขาอยู่แถวโพนพิสัยอ่ะ เขามาเขามารับจ้างที่ผม สามสี่ปีแล้วมันอยู่กับผม
อ๋อที่คนที่เขามาบอกเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ใช่ เขาพักที่บ้านเขา
อ๋อ
เขา เขามาอยู่เมืองเพชรไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้เขามีซื้อที่ซื้อบ้านอยู่ต้องหามสบายเลย มาเป็นครอบครัว
<laughs> มาสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่เลย
ครับครับลูกเต้าจบที่ก่อนแหละจบที่เสร็จก็ทำงานโรงงานเยอะแยะตรงนี้มีโรงงานทำ
อ๋อ
ทำงานโรงแรมมั่งอะไรมั่งเยอะใช่ไหม
หามาสร้างเนื้อสร้างตัวย้ายมาเป็นคนเมืองเพชรบุรีเลย
ใช่ถ้าอยู่บ้านเขาก็ไม่มีอะไรมีแต่นาอย่างเดียว
อืม
ยางกี่ยางก็ยางไม่มีมากมี สามสี่อย่างร้อยต้นไม่พอ
ครับ
เพราะอยู่นี่มีเขามีทุกอย่าง
อืม
ตะปูปลา ปลาน้ำเค็มปลาทะเลปลาน้ำจืดได้มันหาได้หมดใช่ไหมแต่เขาชอบนะ
อืม
เขาไม่อยากกลับบ้าน
อืมขยัน
ครับขยันอย่างเดียวไม่อดตายเนี่ย
ที่นี่ขยันยังไม่อดตาย
ครับ
มีงานตลอด
ครับงานตลอดด้วยได้เงินตลอดด้วยสบาย เนี่ย
ลุงก็จ้างเขามาทำทำสวนให้
ใช่ใช่
มาห่อชมพู่มาได้
ใช่ใช่ทุกอย่าง
อืม
มาทำในไร่อ่ะไปจ้างมาโทรบอกเขามาช่วยลุงวันนี้นะอ่าก็มา
อืม เขาก็มามาทำให้
ใช่ใช่
มามามาห่อให้
ใช่ใช่หอยคู่เหมือนกันนะแล้วแต่เรื่องงานเราก็สั่งเหมือนกัน
ฮะ
นะผมก็ทำให้เขา
อืม
เราก็อยู่กับผมนี่แหละอยู่อยู่ด้วยกันนี่แหละ ผมมีฐานะดีกันเราก็ต้องให้เขาไปนะ
อ๋อ
ไปสร้างฐานะของเขาซื้อบ้านซื้อช่องซื้อที่ซื้อทางอยู่
ฮะ อืม
ใช่ไหม เราก็ต้องขยับขยาย
ครับ
นะ เราจะเป็นลูกจ้างตลอดเราเป็นไม่ได้หรอก
อืม รู้จักกับปู่เงินปู่ทองไงมา มามานานแล้วเนาะคนหมู่บ้านเดียวกัน
<laughs> นะคนนี้ใช่ไหม เพราะมันมันมันย่าน
ญาติเป็นญาติกัน
ใช่
แต่เขาเมื่อเขาก็คอยดูแลลุงอยู่
ใช่ใช่เขาก็เนี่ย
ดูแลความเป็นอยู่
ดูแล้ว ใช่ใช่
เพราะว่าเราอยู่คนเดียว
ใช่ใช่ เนี่ย เรื่องว่า
แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีด้วยทราบข่าว ที่สวนนี่ร้อยกว่าไร่
<laughs> ไม่ไม่ไม่ถึงแล้ว
<laughs>
ก็ไอ้คนนี้ก็ที่เป็นอาจารย์เนี่ยก็
อืม
มันมันลูกลูกพี่สาวผม
อ๋อ
ในอาจารย์นั่นลูกพี่สาวผมเนี่ย
อ๋อ
เขาเป็นห่วงไม่อยากไปไหนไกลเพราะขาแข้งไม่ดีนี่
อืม เขาเป็นอ๋อเขาเมื่อคืนเขาก็ห่วงว่าไปชมคอนเสิร์ต
อ่า
เดินไกล
อ่ามันเดินไกลด้วยไม่อยากเดินไกลมากแล้วเขาเก้าอี้ไม่มีด้วยนะเขาก็รู้อ่ะใช่ไหมเก้าอี้ไม่มีนั่งด้วย
อืม อืม
เขาจะไปนั่งกันยังไงเนี่ย
อืมเขามองมองว่าเออปูเสือนั่งได้อะไรน่าจะเป็นอย่างนั้นนะมั้ง
เดินตาม ใช่ใช่ใช่
แต่เขามาลืมคิดไว้ว่า เอฟ ซี ส่วนใหญ่เป็นสว
ใช่
นั่งแล้วมันไม่ไม่สะดวก
ใช่แต่เรากรรมการผมว่าโอ้โหมันกรรมการมากเลยมันมัน
อืม
นั่น กรรมการไม่น่าเป็นอย่างนั้น
อืมไม่เป็นไร
นะผมว่านะ
ปีหน้าเอาใหม่เนาะ ปีหน้าเอาใหม่
ให้เขาน่าจะดูท้องที่ที่อื่นๆเขาจัดยังไงนะมันมีตัวอย่างแยะไปในโทรศัพท์นะเขาเปิดดูนะเออเขาจัดยังไงเขาตั้งโต๊ะก่อนไหมเออมีอะไรมั่งอย่างนั้นอย่างนี้โอ้
ฮะ
โอ้ ผมมันเสียความรู้สึกเลยเมื่อคืน
อืม
แต่คนที่เข้ามาที่เขาเห็นในที่นั่งเขาก็ กลับเยอะนะเมื่อคืนเนี่ยคนกลับเยอะ
ไม่มีที่นั่งกลับเยอะเลย
ที่ ใช่ที่ตอนเราที่ตอนเราขับไหมตอนเราขับรถจอดนู่นน่ะคนออกออกเท่าไหร่นะ
เพราะว่าไม่มีที่นั่ง
ใช่ มันมีมีมีโต๊ะนั่ง
เออบัตรร้อยหนึ่งค่าเช่ายี่สิบก็ยังดี
ใช่
อ๋ออันนี้ไม่ได้โจมตีกรรมการนะครับทุกคนอาจจะอย่างที่ตอนเราก็ไม่เนี่ยแต่ว่า
ใช่ใช่
เอออันนี้เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันเนาะคนในตำบลเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ตำบลอ่าเขาลูกช้างนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
เออตำบลเดียวกัน เอาเอาคุยกันเอากัน <laughs> คุยกันเอา กันเวลาผ่านไปผ่านมา
ใช่ใช่ใช่
เออเอา ประมาณนั้นเอา อร่อยครับชมพู่ของลุงสะอิ้งฮะนู่นไปถึงนู่นข้างหลังนะยาวไปถึงนู่นเลย ปลูกไว้นะครับ เออสุดยอดนะครับ วันนี้ก็ภาคภูมิใจและได้เอาของอร่อย ไปฝากย่านีไปฝากหลานต้นข้าวเนาะให้ได้ทานได้กินกัน เพราะว่า คือ หากินยาก
ยาก
เพราะว่าของของแบบนี้คือถ้ามีปุ๊บเนี่ยมัน
มันไม่พอขาย
ไม่พอขาย
ผมว่าจริงนั่นเนี่ย
ไม่พอขาย
โดนมากเขาจะโทรสั่ง โทรสั่งสั่งกรุงเทพมั่ง แล้วลูกสาวบ้านนี้เขาเป็นหมอด้วยไหม
ฮะ
ติดต่อขายทั้งหมอมั่งอะไรมั่งทางออนไลน์อะไรเนาะ ผมมาสั่งเรื่อย คนเอาไปวางขายแถวสมเพชรตามตลาดไทยยางตลาดสมเพชรไม่มี หมดที่ไหนนี่แหละ
หมดจากไร่เลย
นะ
ส่วนมากบอกกันปากต่อปากว่าใครใครมีขาย
ใช่ ใช่ใช่
มีก็คือเก็บ สิบโลยี่สิบโล
ใช่ใช่ครับ
อืม แล้วก็เอาไปกระจายกระจายกัน
ใช่ใช่
จะเป็นเจ้าประจำที่เคยกินกันทุกปี
อ่าน่าน่าใช่ใช่ครับอย่างนั้น
บอกว่าเออหน้าเนี้ยออกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่าจะโทรมาถามโทรมาดูแล้วว่าเออใกล้หรือยังวันไหนวันไหน
อ่าใช่
เออพอปุ๊บก็สั่งเลยฮะสิบโลยี่สิบโลก็ว่าไป
คนซื้อไม่ได้กินใช่ไหมคนซื้อไม่ได้กินไม่ได้กินคนฝาก
<laughs> อ๋อ
ใช่ไหม
ซื้อไปฝาก
ซื้อฝากไอ้คนซื้อเนี่ยไม่มันไม่ได้กินอ่ะ
ฮะ
ได้คนฝากนู่น
ได้คนฝาก
อ่าไปฝากเขาใช่ไหมไอ้คนซื้อไม่ได้กินกันเอ้ยผมสังเกต
อืม อืม
ข้าราชการเนี่ยข้าราชการเป็นครูเป็นหมอเป็นอะไรใหญ่ๆโตๆนะ
อืม
เอาไปไปให้เขาตำรวจตำรวจนายผงนายพันนั่นเนี่ยเห็นเราจะพูดอะไรไป ทิ้งยี่สิบโลสิบโลอะไรเนี่ย
อืม
เอาไปฝาก
อ๋อเป็นเอาไปเป็นของฝาก
ใช่ครับมันอร่อยแล้วปีมีครั้งเดียว
แล้วก็ทีนี้พอเอาไปฝากคนที่รับฝากเขาบอกอู้ของอร่อยเออ
ใช่ครับ
เอามาจากสวนไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คนจะ ก็มีแรงช่วงนี้ที่อื่นไม่มีนะครับมีแรงช่วงนี้ ที่จะไม่แล้วไม่มีทุกบ้านนะนะเป็นบางบ้านบ้านเขา ทำไม่ได้
อืม
มันมันมันพิถีพิถันเกินอ่ะ มันเหมือนลูกไก่ ประคบประหงมต้องไปดูแลต้องไปทุกอย่าง
ชมพู่นี่นะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ดูแลล่ะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้กินร่วงหมด
อ๋อ
มันตัวมันเหมือนทองอะมันชอบตอกพอเป็นดอกปั๊บตอกร่วงหมดเลย
อ๋อ
ต้องรักษาดอกให้ดี
คือเราเริ่มห่อตอนไหนฮะเนี่ย
เริ่มพอตอนช่วง เริ่มเป็นลูกน้อยๆเริ่มเป็นลูกน้อยเป็นเรื่องเป็นสองลูกแหละ
อ๋อ ครับ เริ่มห่อตอนนั้นเลยให้เขาโตอยู่ในถุงในกระดาษที่เราห่อไว้
ครับ ใช่ใช่ใช่ทีนี้เราขึ้นน้ำ
แล้วก็ขึ้น
ใส่ใส่ใส่ปุ๋ยมั่งใส่ปุ๋ย
อืม
เอาปุ๋ยช่วยนะให้หวานมั่งอะไรมั่งเร่งปุ๋ยเร่งน้ำไปด้วย
อืม
ก็ประมาณสัก ยี่ห้าวันยี่แปดวันก็เก็บถึงหนึ่งเดือน
ถึงหนึ่งเดือน
นะเก็บตั้งยี่ห้าถึงยี่แปดถึง ถึงเดือนหนึ่ง
ครับแล้วปกติชมพู่เนี่ยอ่าเป็นผลเป็นออกออกออกตามฤดูหรือว่ามีตลอด
มันไม่ตลอดครับพอพฤษภาก็หมดแล้ว
หมดละ
ครับ
แล้วก็
แต่ช่วงนี้มีเรื่อยๆตั้งธันวานะ ธันวาถึงพฤษภา
ธันวาถึงพฤษภามีเรื่อยๆมีออกมาเรื่อยๆ
นะ หลังพฤษภาก็ไม่มีแล้ว
เพราะว่า หลังกุมภาก็ไม่มีแล้ว
พอพอฝนลงก็ ฝนตกมันก็เน่ามั่งอะไรมั่งพอห่อไปถุงพอห่อไปโดนฝนถุงก็เปื่อยพอเปื่อยปั๊บมันก็ร่วงก็หลุดหมด
อืม อืมก็แสดงว่าจะมีเฉพาะช่วงนี้
ใช่ใช่ช่วงแรงๆเนี่ยเริ่มเริ่มมีแล้วเริ่มมีบ้างแล้ว
เริ่มมีเริ่มมีมาให้ทานให้กินกันแล้ว
ก็ไม่ไม่จะมีทุกบ้านนะบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่เป็นนี่มัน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 หลายอย่างไม่ใช่ง่ายๆผมว่า
อืมก็ไม่ได้ปลูกกันทุกบ้าน
ใช่ไม่ปลูกทุกบ้าน
ในหมู่บ้านอันนี้บ้านหนองแสงใช่ไหมฮะ
ครับหนองชุมแสง
หนองชุมแสง
ครับที่เป็นผู้ดังๆอยู่นะอยู่อยู่เขตนี้ว่า
บ้านบ้านหนองชุมแสงตำบลอะไรครับ
ตำบลท่าไม้ลวก
ตำบลไม้ลวก
ตำบลท่าไม้ลวก
ท่าไม้ลวก
ตำบลท่าไม้ลวกอำเภอทะยาง
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะครับลุงก็ ลุงเป็นคนในพื้นที่หรือว่าเป็นคนเอ่อที่อื่นมาอยู่
พื้นที่ลูกเกิดนี่เลย
อ๋อเกิดที่นี่เลยเป็นคนพื้นเพที่นี่เลย
ครับ ครับ
เริ่มที่ความเปลี่ยนแปลง ตอนที่ลุงเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนนู้นเป็นยังไงแถวนี้พื้นที่แถวนี้
เป็นป่าหมด
เป็นป่าหมด สัตว์ป่าเยอะแยะเลย
โอ้หมากไม้สมัยก่อนเนี่ยเป็นป่าเป็นดง
ฮะ
สมัยก่อนที่ที่ที่บ้านผมเป็นได้ที่มากนะแกเป็นผู้ใหญ่เก่า
นะฮะ อืม
คนเก่าสมัยก่อนนะเป็นผู้ใหญ่
ครับ
เขามีจับที่ไว้เยอะให้ลูกให้หลานหมด
อืม
ผมจะได้คนละสิบไร่สิบไร่ลูกต้องแปดคนนะแปดสิบไร่เป็นร้อยไร่
อืม อืม
พอจับเป็นร้อยไร่ ก็แบ่งลูกคนละสิบไร่สิบไร่แล้วทีนี้ไปดูหาแบ่งสิบไร่ไม่มีเลย
ครับ
<laughs> สมัยนี้คนสมัยใหม่นะ
ครับ
จะแบ่งลูกคนสิบไร่นี่แถวนี้นะไม่มี
ครับ
ยังมาก
ทางเส้นนี้ออกไปป่าละอูเหรอฮะ
ครับไปปาละอูไปปานบุรีได้
อ๋อเหรอ
ครับ
ป่าละอูเนี่ยเห็นลุงคนหนึ่งเมื่อวานเขาเป็นเขาเป็น เอฟ ซี น้องเขาบอกว่าเขามาจากป่าละอู
อ๋อ
เขาบอก เขาบอกขี่มาคือเสี่ยงภัย เขาว่าเสี่ยงแล้วลุงเขาบอกช้าง
ใช่ใช่ช้างออกกลางคืนนะ
ที่ป่าละอูนะ
ใช่ครับ
แล้วขี่
มันช่วงผ่านผ่านทางอ่ะผ่านผ่านไป
โอ้โอ้
มันเสี่ยงช้างมันเดินข้ามถนนตลอดทั้งคืนนี่ไง
โอ
มัน้เดินข้ามข้ามทางแล้วทางเข้าไปเป็นป่าไง
อืมเขาอยู่ในเขตอ่าอนุรักษ์ใช่ไหมฮะ
ครับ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 ใช่
ป่าละอูนะ
เข้าไปเนี่ยเป็นเขตเป็นอนุรักษ์ไปเราเข้าไปลึกจึงเป็นเป็นที่ให้ชาวบ้านทำกินได้
อืม
มันไปเกือบสิบกิโลเกือบยี่สิบโลมันเป็นป่าสงวนหมดเลยเข้าเป็นป่าทึบเข้าไปเลยแล้วช้างมันเดินเดินออกมาไง
อืม ผม เมื่อวานผมไปเจอลุงกับกับป้าเขาบอกว่าเขาเป็นเขาอยู่พักอยู่แถวป่าละอู
อ่ะ
เขาขี่มอไซค์มาเมื่อวานเนี่ย นะขี่มอไซค์มา กับอ่าอ่าป้ากับเมียเขาแหละอายุก็อ่าเจ็ดสิบกว่าละ
อืม
คือมาชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าว
โอ้โห
แล้วผมว่าขี่กลับไปเลยบอกเขาบอกไม่มันมีช้างวิ่งไปมันกลางคืนอันตรายเขามานอนกับลูกสาวลูกสาวเขาไม่ได้มาเป็นสะใภ้อยู่ที่เนี่ย เขาลูกช้างเนี่ยเขาบอกเขานอนบ้านลูกสาว เออ เขาก็เขามาเมื่อวานแต่ว่าเขาก็ เอ่อหัวเข่าไม่ เขาก็บ่นอยู่ว่า ไม่รู้แต่ไม่รู้เขาเขาได้ดูเขาไปดูหรือเปล่าว่าตอนนั้นผมก็มาหาลุงก่อนเมื่อวานเออแต่เขาบอกว่าโอ้ยตั้งใจมาเลยขี่มาจากป่าละอูเขาว่าขี่รถมากับเขาไปทำสวนอยู่ที่นั่นที่ป่าละอู เออแต่ว่าขากลับเขาบอกว่ามันกลับไม่ได้หรอกกลางคืนช้างออกเขาว่า อันตราย เขาก็เลยไว้นอนบ้านลูกสาวแล้วก็ตอนเช้าค่อยเดินทางกลับเขาว่างั้น
ใช่ใช่ใช่ตัวอย่างตัวอย่างนั้นแหละครับ
อืม
มีที่พักที่ไปกลางคืนไม่ได้อันตราย
อืม ปัจจุบันเนี่ยหมู่บ้านหนองชุมแสงเริ่มแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนมีกี่หลังคาเรือนฮะสมัยที่ลุงอยู่แรกๆเนี่ย
มีกี่หลังคาเรือนก็ คงจะไม่มากครับ
ไม่ยากแต่ทุกวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็เป็นร้อยเนาะ
ไม่มาก ตอนนี้มันสามร้อยกว่าจะเป็น
อ๋อสามร้อยกว่าแล้ววัดหนองหนองชุมแสง
มัน มันแยกเป็นสามหมู่ครับ
ฮะ
หมู่สิบเอ็ดนี่มันมีแค่สามร้อยกว่า
ฮะ
สามร้อยแปดสิบหลังคาเรือนมั้ง แล้วยังหมู่สี่ก็หมู่สี่ก็จะมีสี่ร้อยกว่า
อืม
ใช่ไหม หมู่สี่หมู่ หมู่สิบสามก็มีมีมี สามสี่ร้อยเป็นพัน
เมื่อคืนนี้ลุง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 แปลกใจไหม
พันกว่า
ลานจอด อ่าวัดเขาลูกช้างอ่ะ
ครับ
ด้านหน้าเห็นไหม
ครับ
ลานจอดกี่ไร่อะลุงพอรู้ไหม
ประมาณสิบไร่ครับ
สิบไร่นะ
ที่รถจอดนะ
ใช่ฮะ
ที่รถที่รถจอดสิบสิบติดติดกับวิกกันนะ
ใช่
ประมาณสิบไร่
อ๋อทำไมรถจอดเต็มหมดเลยอ่ะ
ครับเต็มหมดที่เข้าไม่ได้มั้ยนะ
เออแล้ว ลานเสริมอีกทีนี้ ไปไกลอีก
ไปลานเสริมที่ที่เราไปจอดในลานเสริมนะ
อันนี้ลานเสริม
ครับ
ลานเสริมบริเวณนับนอกเนี่ยลานจอดรถเต็มหมดเลย
ก็ผมตั้งแต่เที่ยวงานมาเขาช้างนะไม่เคย เป็นข้าวมาอะไรมัน อะไรที่จอดรถไม่มี งงอะไรวะ
คนคนไปดูเยอะ
ครับแล้วมันเคยแล้วมันเคยที่ไหนเดินจากเดินจากที่จอดรถมานั่นน่ะ
ฮะ
มันนอกมันนอกมันนอกนอกเขตวัดแล้วด้วยนะ
โอ
เออ้ เดินเดินมาแค่เท่าไหร่นะ
ตอนที่เลิกคอนเสิร์ตลุงเห็นไหม
ครับ
รถ ยาวต่อแถวยาวออกมาเลย ฮะ
เป็นเป็นเป็นชั่วโมง กว่าจะออกหมดนะ
ฮะ
เป็นชั่วโมงครับ
เออ
เออ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ไหมครั้งเนี้ย
เป็น เป็นปรากฏการณ์มากอัศจรรย์เลยนะ บอกกินข้าวนี่ทำไปที่ไหนแตกหมด
<laughs> เดี๋ยวมาแจกคน
ไม่ว่าที่รถจอยก็แตก ที่วิกก็แตก <laughs> วิกก็โดแตก อะไรกันนั่งกันมาไม่รู้
คอนเสิร์ตเลิกปุ๊บคนแห่ออกเลย
ใช่
เมื่อคืนเนี่ย
ใช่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 
โอ้โห
แล้วดนตรีเล่นนะที่เรานั่งมีคนถึงสิบคนไม่นั่งดนตรีเล่นที่หลังนี่ไม่มีคนดูอีกไหม้
โอ
ผมตื้อข้าวลงมันนี่กลับ
ปรากฏว่าลานจอดรถนี่ไม่ไม่พอรองรับเลยเนาะ
ไม่พอไม่พอสิบที่เป็นสิบไร่อ่ะ
ที่แรก โอ้ แปลกมาก
ผมก็เห็นนี่แหละ
เกิน เออขนาดพื้นที่
พื้นที่
อยู่ในป่าในเขา
ครับ
ห่างไกลความเจริญพอสมควร
ใช่ใช่ครับ
เออ
อืม
สัญญาณเน็ตก็ไม่ค่อยมีแถวนั้น
ไม่มีไม่เคยมี
<laughs>
<laughs> อยู่ติดเขามันไม่มี
เออ เอาเอาเอาขอบคุณครับลุงซีอิงครับผม
ครับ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 